เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ครับพี่
มาทำอะไรครับ
ว่าจะมาดูรถใหม่
รถใหม่เหรอ
ใช่
ในรุ่นอะไรอะ
อันนี้ Tena ครับ
Tena
แต่งเต็มฮะ
อุ้ย สนใจ S1000 ไหมล่ะ
นะ โอ้ผมก็จะมาดูรถใหม่นี่แหละมาดูใช่
เข้ามาใหม่ คันนี้พี่ก้อง MT-09 เข้ามาใหม่เหมือนกันใช่ไหม
วันนี้ก็สวยอ่ะ
โห Tena ก็สวยจริง
รถผมสวยปะ
สวยดิเบาจัดเลยอะ โห
ไงแต่งเต็ม
ไปเลยอ่ะ เบากว่าจักรยานอีกอ่ะ
จะเอามาขายไหม
ไม่ขายครับไม่ขายรถลูกรัก
จะขับ เฮ้ย Tena จะออกตัวไหนอะ
ขี่มาดูรถใช่ไหมเนี่ย
ใช่จะมาดูพวก S1000 นี่แหละ
09ก็มี S1000 ก็มีเข้ามาใหม่เลย
ชอบสปอร์ต
สปอร์ตลองคล่อมก่อนไหม พี่ก้องตัวนี้ปีอะไรนะพี่ S1000 อะ
ตอนนี้ปี2017
ปี2017เนาะ
ใช่
โอ้สภาพสวยเลยอะสีดำดูเลยได้ลองสตาร์ทได้นะ
ได้ไหม
เข้ามาใหม่เลยพี่กำลังผมว่าจะดูรถถ่ายคลิปอยู่เลยแต่น้องมาพอดี โอ้ยเสียงโคตรโหดอะเท่ปะ
เฮ้ยเท่นะ
ต้องเข้าเกียร์เบิลนะเข้าเกียร์เบิลใช่ใช่ใช่
ต้องเข้าเคเบิลเหรอ
โอ้ โคตรโหดเลยว่ะ
เขาติดมือเลย
ชอบไหม
ติดมือใช่ปะ
ชอบ
ชอบไหมอะ
เสียงก็หวานตัวพันด้วย
แล้วคันนั้นเสียงยังไงอ่ะ
นะ
คันนั้นเสียงเป็นยังไง
MT-09 ลองก็ได้ลองก็ได้ ใช่สามสูบ
เผื่อ
เสียงออก
ออฟเทน ทุ้มๆหน่อยเนาะ
ใจมันจะแบ่งมาฝั่งนี้มั่ง
เบิ้ลเลยลองเบิ้ลเลย
โหพอดีเท้าเลย
ใช่ปะ
ผมความพอดีหมด
แพ็กเกจแรงๆ โหดปะโหดปะ
โอ้ ท่อตดด้วย
โอ้สุดจริง
เสียงลั่นๆเลย
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่ก้อง
สวยอ่ะ
248,000
248,000 บาทฟรีดาวน์เหมือนกันใช่ไหมพี่
ฟรีดาว
ผ่อนเท่าไหร่พี่
ผ่อนประมาณ 6,100 ถ้าจะไม่ผิด
ผ่อน 6,000
6,100
60 งวด5 ปี S1000 ตัวนี้ฟรีดาวน์เหมือนกันนะพี่ก้องเนาะ
ได้
ผ่อนประมาณ 12,000 60 งวด5 ปี
เหรอผ่อนเท่าไหร่ 12,000 ผม
สนใจไป S1000 เหรอ
S1000
ทำอาชีพอะไรอ่ะ
ผมเปิดอู่อะดิอู่แต่งรถอ่ะ
กูแต่งรถเฮ้ยก็ว่าทำไมรถมัน
เนี่ยพี่ก็ดูรถผมสิเนี่ย
ของแต่งเยอะนะแบมโบ้อีกแบมโบ้อีก
เท่จัด โอ้สวยจริง
นี่ก็แบมโบ้อีกโอ้
ทั้งคัน ไม่เลย
รายได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ได้ประมาณ 40,000กว่าครับแล้วแต่เดือน
40,000โอ้ยเยอะเลย มีภาระผ่อนไหมตอนเนี้ย
ภาระผ่อนก็ไม่มีครับผ่อนรถใหญ่ก็จบแล้วใช่ผ่อนจดหมดแล้ว
จบละตรงตลอดเนาะโอเคนะก็ได้เหมือนกันเนาะเป็นอู่ของตัวเองได้จดทะเบียนไหม
ตรงตลอด ใช่จดทะเบียนพาณิชย์เรียบร้อยจดหมดทุกอย่างเอกสารครบ
จดทุกอย่าง รายได้ประมาณ 4-5 หมื่น
ใช่
ครบเนาะเปิดมากี่ปีแล้ววะอู่
ครบหมด เปิดมา10 ปีแล้ว
10 ปีอู้สบายเลยเนาะก็ตัวนี้ก็สามารถยื่นฟรีดาวน์ได้เลย
ใช่ ยื่นได้ใช่ไหมคันนี้
ยื่นได้เลยใช่
โอ้ใจน่าจะเทมาทางนี้หมดละ
เนาะ S1000 เลยเนาะ
รอเลย
โหแต่พี่ก็อยากได้คันนี้มันเท่นะขายไหมนะ
รถ แลกกันไหม
ถ้าอยากขายขายไหม
ไม่ขายครับไม่ขายแลกกันได้ไหมล่ะ
ไม่ขายอ่ะ
ขับมาให้เราดูใจอีกแล้ว
เท่อะนะอยากได้เอาไปเก็บสักคันหนึ่ง
แลกกันไหมล่ะ
โอ้ไม่ได้ดีเนาะ
แลกกันเนี่ย
ไม่ได้ดิ
ของเรามันเท่าไหร่ราคา 499,000 บาท
400,000
เอ้าอันนี้มันก็มีคุณค่าทางจิตใจมันก็แพงเหมือนกันนะ
อ๋อ โสดว่ะ วันนี้ก็ออกรถฟรีดาวน์อยู่ที่พี่อะพี่จะทำสัญญาวันนี้เลยไหมอะ
ทำเลยก็ได้พี่
ทำเลยนะ
ทำกี่วันรู้ผลนะ
พี่ก้องประมาณกี่วันรู้ผลนะพี่
ประมาณ3 วัน
3 วันเนาะเซ็นวันนี้พรุ่งนี้อีก2 วัน
ได้รออนุมัติ
แล้ว
อนุมัติ
ถ้าสมมุติอนุมัติแล้วก็รอรับรถได้กี่วัน
เบ็ดเสร็จแล้วก็คือเซ็นสัญญา service
ครับผม
รับรถก็คือ7 วัน
อ๋อประมาณ7 วันจบแน่นอน
ใช่ จะไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะตัดเสาร์อาทิตย์ออก
ถ้าไม่สะดวกมารับรถเองนี่ไปส่งได้ไหม
เดี๋ยวไปส่งให้ฟรีไม่ต้องห่วงไม่มีค่าใช้จ่าย
ให้ฟรีมีค่าใช้จ่ายเลย
ถ้าเครดิตเราฟรีดาวน์เซ็นสัญญาออกมาแล้วฟรีดาวน์จริงเท่ากับว่าเราลด0 บาท
คืนเงินจองใช่ไหมพี่
ว่า
ใช่
สุดว่ะ
งั้นก็เสร็จวันนี้แหละพี่
วันนี้โอเคครับเดี๋ยวนัดไฟแนนซ์ให้เลย
โอเค ได้
ได้ครับ